جب خاطر اس บางอย่างเกิดขึ้นครับในรอบนี้สังเกตดูว่าทางสีเทคมาแรงมากมากมากแรงมากมากไม่เคยแรงอย่างนี้มาก่อนคือบอกว่าเอ้เานูดดูดกูดดูตดูดดู้ดหดดดดูดดดดยดดูบดูดดูดดูดดูัดโอู้ลดูดดูเดูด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 ูดดูด้เอาเวนเ้ลดี เชียร์เชียร์ที่เรา่เอาไปดาตายยังไงนะลงมาก็เพื่อนกันครับผมแล้วเชื่อว่าทักสองคนคงจะรู้สักระกำของตัวเองอยู่แล้วสำหรับเรื่องราวของการชิงนี่เลยครับและสำหรับเดอะไวายประจีปีไม่ใช่ไม่ใช่อโอ้ยินแชมป์ก็บอกว่าเดอะไวายปีนี้แชมป์แรกเป็นคนเชียงใหม่ด้วยนะครับอก็ตัวเขาจะพูดเรื่องเดอะไวท์ไปได้พี่